สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกค้าเขาเรียกร้องมาว่าช่วยปีนต้นมะพร้าว ให้ดูหน่อยได้ไหมว่า รองเท้าปีนต้นไม้สามารถขึ้นต้นมะพร้าวได้ไหม ความสูงของต้นมะพร้าวนี้ประมาณ 20 เมตร ผมจะขึ้นแค่นิดเดียวนะครับ เริ่มเลยนะครับ สอดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เร็วไหมครับ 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 โอเคไหมครับ นี่คือรองเท้าปีนต้นไม้ ถ้าสูงไปอีกเดี๋ยวเขาหาว่าขโมยมะพร้าวอีก ลงดีกว่านะครับ วิธีการลงก็เหมือนกับวิธีการขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับ ถ้าท่านปีนต้นมะพร้าว ท่านต้องมี safety belt นะครับ การขึ้นที่สูงต้องใช้ safety belt ท่านอย่าขึ้นด้วยรองเท้าปีนต้นไม้อย่างเดียว ท่านเพื่อต้องการป้องกันตัวของท่านด้วย คือต้องมี safety belt รัดเอวไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ